สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ช่วงแรกเนี่ยผมขอไปชื่นชมทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันก่อนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดจริงๆนะครับในการแข่งขันเพย์ออฟไปฟุตซอลโลก โดยเพย์ออฟเกมแรกเนี่ยที่เราเล่นในฐานะทีมเยือนนะครับก็สอนเชิงอิรักไปแบบขาดลอยด้วยสกอร์ 7-2 ครับทำให้โอกาสไปฟุตซอลโลกของเราเนี่ยสดใสจริงๆ คือเราแบบตุนสกอร์ไว้เยอะอย่างมากและเล่นเป็นทีมเยือนด้วย นัดหน้าเราจะเล่นเหมือนได้เป็นเจ้าบ้านนะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดในเกมที่ 2 ผมคิดว่าเราไม่น่าจะแพ้อิรัก และเราจะได้ไปฟุตซอลโลกอย่างต่อเนื่องแน่ๆนะครับ ผมพูดตามตรงนะครับ ผมดูฟุตซอลทีมชาติไทยแข่งบอกเลยว่าเรารู้สึกว่าเราสบายใจและฟุตซอลไทยเราเนี่ยเก่งมากๆนะครับ คือในระดับเอเชียของเราเนี่ยแทบไม่กลัวใครเลย จะมีอิหร่านกับญี่ปุ่นเท่านั้นที่แข็งแกร่งกว่า แต่นอกนั้นในเอเชียเนี่ยฟุตซอลไทยซัดได้หมดนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมนั่งดูขนาดฟุตซอลไทยไม่มีสุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับกองหน้าตัวเก่งที่ไม่ได้มาเพราะค้าแข้งอยู่ญี่ปุ่น เรายังเหนือกว่าอิรักชัดเจนนะครับมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเนี่ยที่ขึ้นมาใหม่ก็แทนสุภวุฒิเถื่อนกลางแบบสบายๆเลย น้องคนนี้ติดตามมานานผมบอกเลยว่าเขาจะเป็นศูนย์หน้าตัวความหวังของทีมชาติไทยในอนาคต เมื่อสุภวุฒิเลิกเล่นทีมชาตินะครับ จังหวะพลิกยิงลูกแรกอย่างโหด นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพชรเม็ดใหม่ของวงการฟุตซอลไทยเลยสำหรับเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับ นอกจากนี้บรรดานักเตะตัวเก่าที่เราเห็นพวกเขาเล่นทีมชาติไทยในส่วนของฟุตซอลมานานเนี่ยก็เล่นฟุตซอลโลกมาแล้วหลายครั้งและอีกอย่างครับกฤษดาวงแก้วจิรวัฒน์สอนวิเชียรณัฐวุฒิหมัดยลาน ทุกวันนี้ถึงแม้พวกเขาเนี่ยจะมีอายุเข้าเลข3กว่าๆแล้ว แต่เขายังโคตรเหนือครับ ผมพูดตามตรงนะครับ พวกเขาคือนักฟุตซอลที่เป็นเบอร์ต้นๆของเอเชียและสามารถก้าวไประดับโลกได้อยู่แล้วนะครับ ผมเนี่ยชอบจิรวัฒน์สอนวิเชียรอย่างมาก เป็นนักเตะที่เล่นฟุตซอลได้แบบเก่งมากๆอ่ะจังหวะกระดกบอลหนีโคตรเนียนรวมถึงจังหวะจ่ายเพื่อนร่วมทีมก็แจ๋วมากๆนะครับ ผมขอปรบมือให้เลยสำหรับจิรวัฒน์สอนวิเชียรเก่งจริงๆ ขณะที่กัปตันช้างแน่นอนครับ สุดยอดอยู่แล้วไม่ต้องพูดอะไรเยอะ คือนักฟุตซอลไทยเก่งจริง อันนี้ผมยอมรับและการันตีนะครับ เล่นซัดนักเตะอิรักนี่ไปไม่เป็นเลยนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่านักฟุตซอลไทยเนี่ยเก่งมากนะครับ แต่ว่ามูลค่ามันสู้ฟุตบอลใหญ่ไม่ได้เท่านั้นเองนะทำให้ความนิยมของวงการฟุตซอลเนี่ยไม่เท่ากับฟุตบอลใหญ่ แต่ต้องปรบมือนะครับว่านักฟุตซอลไทยเก่งจริง อันนี้ยอมรับ ขนาดจ่าต๊อบเจษฎาชูเดชนะครับไม่ได้เล่นฟุตซอลลีกเลยในช่วงหลังจนหลายคนนะครับงงว่าเรียกจ่าต๊อบมาติดทีมชาติได้ไงแต่สุดท้ายจ่าต๊อบก็พิสูจน์เห็นว่าเขาดีพอที่จะเล่นทีมชาติแถมยังยิงประตูแล้วก็มีทีเด็ดด้วยจ่าต๊อบเนี่ยเขาบอกว่าแม้เขาจะไม่ได้เล่นลีกนะครับเขาก็ไม่ได้ปล่อยตัวเองแต่อย่างใดเพราะคิดว่ามันจะไปกันใหญ่เขาจึงใช้วิธีการงดอาหารมื้อเย็นซึ่งงดมากกว่า3เดือนเขาจึงมีน้ำหนักลดลงและผอมกว่าเมื่อช่วงที่เล่นฟุตซอลลีกก่อนหน้านี้ด้วยและอย่างเขาก็มีการเล่นฟุตซอลและซ้อมฟุตซอลในระดับที่สูงอยู่ตลอดเพราะเขาเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยจะสามารถช่วยทีมชาติไทยได้และต้องบอกว่าก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับใครได้เห็น จ่าต๊อบยิงในเกมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าเท้าซ้ายคมกริบจริงๆนะครับและผมคิดว่าเขาเป็นตัวทีเด็ดให้กับทีมชาติไทยเราได้อย่างสบายๆเลยนะขณะที่ปูปิ๊ดกันหน่อยเฮดโค้ชฟุตซอลไทยคือปูปิ๊ดเนี่ยเขาเป็นโค้ชที่ต้องบอกว่า มีแท็กติกในการเล่นลูกนิ่งดีมากๆในการสอนให้กับนักฟุตซอลไทยนะครับเป็นทีเด็ดของปูปิ๊ดในการคุมทีมชาติไทยเลยนะครับ ปูปิ๊ดได้กล่าวหลังเกมก็ดีใจกับผลการแข่งขันในเกมที่ผ่านมาโดยครึ่งแรกเนี่ยทีมเริ่มเกมได้ดีมีโอกาสเยอะมากน่าจะได้หลายประตูแต่น่าเสียดายมาเสียประตูไล่มาในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยทีมชาติไทยเราคุมเกมได้ดีกว่ามีจังหวะเสียบอลง่ายๆก็มีแต่จริงๆแล้วทุกคนเล่นได้อย่างแข็งแกร่งอย่างมากแล้วก็เล่นในตามแท็กติกปูปิ๊กเขาเตือนเขาบอกว่าแต่เกมเนี่ยยังไม่จบเพิ่งเป็นเกมแรกและยังมีเกมที่2คิดว่านี่คือครึ่งแรกแล้วกันและเกมต่อไปคือครึ่งหลังแต่จะคิดว่าจบเกมแล้วไม่ได้เพราะฉะนั้นนักฟุตซอลไทยต้องมีสมาธิและก็จะเตรียมทีมให้เต็มที่เพื่อเป้าหมายพาฟุตซอลไทยไปฟุตซอลโลกอีกครั้งนะครับโดยเพย์ออฟไปฟุตซอลโลกนัดที่2ของทัพฟุตซอลไทยเนี่ยเดี๋ยวจะพบกับอิรักนะในวันอังคารที่25 พฤษภาคมนะครับก็จะแข่งขันที่ประเทศ UAE ตามเดิมโดยช่องทางรับชมเนี่ยผ่านการถ่ายทอดสดนะครับก็จะมี Facebook และ YouTube ของสมาคมกีฬาฟุตบอล T Sport Channel ช้างศึกแล้วก็ฟุตซอลไทยแลนด์นะครับก็ติดตามแต่ยังไงซะก็เอาใจช่วยทีมฟุตซอลทีมชาติไทยต่อไปครับผมเชื่อว่าเขาไปฟุตซอลโลกกันได้แน่นอนขอปรบมือให้กับความพยายามของนักฟุตซอลและทีมงานทุกคนเลยครับ จากนั้นนะครับขยับไปดูเรื่องของทีมชาติไทยกันหน่อยที่ต้องบอกว่าก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์คัดบอลโลกเนี่ยเจอปัญหามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดทำให้ต้องหยุดซ้อมนักเตะเจ็บนักเตะถอนตัวรวมไปถึงนะครับพูดตามตรงตอนนี้ทีมชาติไทยของพวกเราเนี่ยยังไม่ได้ซ้อมเต็มรูปแบบกันแบบ full team เลยนะแต่ทุกคนก็สู้หมดนะครับนิชิโนะเนี่ยให้โอกาสนักเตะทุกคนที่เรียกติดทีมชาติไทยในครั้งนี้ไป UAE ทุกคนเลยโดยไม่มีการตัดตัวนะครับก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 41 คนที่จะเดินทางไป UAE ขณะที่พี่เจชนาทิพย์กับน้องกันธนวัฒน์เนี่ยจะตามไปสมทบที่ UAE เลยแล้วก็ไปฝึกซ้อม กับทีมที่นู่นนะครับขณะที่นักเตะหนึ่งคนที่แฟนบอลสงสัยว่าเขาจะพร้อมลงเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือไม่เพราะเจ็บมาตลอดก็คือเอกนิษฐ์ปัญญานะครับสำหรับเจ้าบุ๊กซึ่งเอกนิษฐ์เนี่ยก็มีรายชื่อติดทีมชาติไทยชุดนี้และเป็นนักเตะที่นิชิโนะโคตรชอบแต่หลายคนก็เป็นห่วงเพราะว่าเอกนิษฐ์จะเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะฤดูกาลที่ผ่านมาเจ็บเรื้อรังและเอกนิษฐ์ก็ฟอร์มตกไปพอสมควรนะครับล่าสุดเนี่ยเอกนิษฐ์ปัญญานะครับออกมาสร้างความมั่นใจให้กับแฟนบอลชาวไทยโดยเขาบอกว่าสภาพร่างกายของเขาตอนนี้ก็ถือว่าใกล้ฟิตเต็มร้อยหลังจากมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาเพราะตั้งแต่ที่เขาไม่ได้ลงเล่นเนี่ยเขาก็เต็มที่กับการฟื้นฟูร่างกายเสมอส่วนผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่น่าพอใจเท่าไหร่เพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนก็หวังว่าหลังจากนี้เขาจะฟิตสมบูรณ์และช่วยทีมชาติไทยได้เต็มที่อีกครั้งนะครับแล้วก็เอกนิษฐ์เนี่ยเขาได้กล่าวทิ้งท้ายเขาบอกว่ากับทีมชาติไทยเนี่ยแน่นอนว่าทั้งตัวเขาแล้วก็พี่ๆในทีมก็อยากจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดและ3นัดที่เหลือเนี่ยทีมต้องลงสนามด้วยความมั่นใจเพื่อที่จะคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการมาครองให้ได้สุดท้ายนะครับเอกนิษฐ์ฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทั้งตัวเขาเองแล้วก็พี่ๆในทีมนักเตะทุกคนจะทำให้ดีที่สุดและพยายามทำให้ทุกคนมีความสุขและสมหวังไปกับทีมชาติไทยนะครับก็เอาใจช่วยนะสำหรับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์เป็นนักเตะที่ถ้าไม่เจ็บอ่ะผมบอกเลยก็เป็นระดับท็อปของฟุตบอลไทยนะครับและนิชิโนะเขาชอบเอกนิษฐ์มากนะครับขนาดเขาไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่นิชิโนะก็ให้โอกาสมาและผมเชื่อว่าเอกนิษฐ์ก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไปแน่นอนนะครับและผมมองว่าสภาพร่างกายของเอกนิษฐ์ตอนนี้ก็อย่างที่เขาบอกเริ่มกลับมาดีอีกครั้ง และถ้าเขาฟิตเต็มร้อยผมเชื่อว่า 11 ผู้เล่นตัวจริงเอกนิษฐ์จะเป็นหนึ่งในนั้นและน่าจะเป็น key man คนสำคัญที่จะทำให้ทีมชาติไทยมีผลงานที่ดีนะครับก็จะช่วยทุกคนเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยในชุดนี้ก็หวังจะฝ่าอุปสรรคสร้างผลงานที่ดีกับโปรแกรม 3 เกมที่เหลือถ้าเราทำได้ 9 แต้มเต็มนะครับโอกาสผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายบอกเลยว่ามีสูงและมันจะสร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยได้เป็นอย่างดีนะครับก็เอาใจช่วยกันช้างศึกสู้ๆครับนอกจากนี้นะครับยังมีกำลังใจจากโค้ชซิโก้นะครับอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่เคยพาทัพช้างศึกผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายมาแล้วเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมานะครับได้ออกมาแสดงความมั่นใจว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะมีผลงานที่ดีใน 3 เกมที่เหลือซึ่งโค้ชซิโก้เนี่ยให้สัมภาษณ์ผ่านทางสื่อเวียดนามอย่างเดอะเต่านะโค้ชซิโก้เขาบอกว่าช่วงแรกผู้เล่นไทยเนี่ยอาจจะไม่ชินกับสภาพอากาศร้อนแห้งใน UAE แล้วก็ในเรื่องของอาหารซึ่งทีมต้องปรับตัวให้ได้ถ้าเกิดมีเชฟปรุงอาหารไทยไปด้วยเหมือนตอนที่เขาคุมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากส่วนตอนที่โค้ชซิโก้คุมทีมชาติไทยลงเล่นที่ UAE เนี่ยตอนนั้นทีมมีเวลาเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันประมาณ 2-3 วันเท่านั้นแต่คราวนี้โค้ชซิโก้บอกว่านิชิโนะเนี่ยไปอยู่ UAE ตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม ซึ่งทำให้นักเตะมีเวลาปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่จะแข่งขัน 10 วัน ซึ่งเป็นเวลาที่ดีเพียงพอในการเตรียมทีมสำหรับนัดแรกที่จะเจอกับอินโดนีเซียต่อด้วยเจอกับ UAE ซึ่ง UAE เนี่ยจะเป็นคู่ต่อสู้ที่สำคัญ และจะเป็นเกมที่ตัดสินอนาคตของทีมชาติไทยในคัดบอลโลกครั้งนี้นะครับ อันนี้เป็นคำพูดของโค้ชซิโก้นะ นอกจากนี้นะครับโค้ชซิโก้บอกว่าในเลกแรกทีมชาติไทยชนะ UAE มา 2-1 ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ทำให้ทั้งทีมมั่นใจมากขึ้นในการที่จะเจอกับ UAE ในนัดที่ 2 โค้ชซิโก้เขากล่าวทิ้งท้ายก็บอกว่านอกจากนี้ทีมชาติไทยเนี่ยมีผู้เล่นมากประสบการณ์ในเจลีกกับฟุตบอลเอเชียมาอย่างโชกโชน โดยเฉพาะชนาธิปสงกระสินทุกคนต้องเชื่อมั่นในตัวของนักเตะและเชื่อว่าสตาฟและนิชิโนะจะสามารถแก้ปัญหาในการเจอกับ UAE อินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียเพื่อคว้าสิทธิ์ไปต่อยอดในฟุตบอลโลกรอบ 12 ทีมได้แน่นอนนะครับอันนี้เป็นคำพูดของโค้ชซิโก้นะที่ให้กำลังใจทัพช้างศึกโดยรวมแล้วเนี่ยโค้ชซิโก้เขาก็ติดตามทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็หวังว่าทีมชาติไทยจะผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายให้ได้เหมือนที่เขาเคยทำได้นะครับก็ดูกันนอกจากนี้ครับโค้ชซิโก้เนี่ยเขายังได้ตอบสื่อเวียดนามถึงโอกาสผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมของทีมชาติเวียดนามด้วยโค้ชซิโก้เนี่ยเขาก็พูดออกมาเขาบอกว่าต้องการให้ทีมเวียดนามเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบสุดท้ายหากเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันจะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับวงการฟุตบอลเวียดนามส่วนทีมชาติไทยแน่นอนเป็นงานที่ยากกว่าเวียดนามเพราะต้องชนะทั้ง 3 นัดขณะที่เวียดนามต้องการเพียงแค่ชนะ 2 นัดเท่านั้นแล้วก็เสมอได้ 1 เกมก็จะผ่านเข้ารอบได้ ซึ่งถ้าเวียดนามเล่นได้ดีกับอินโดนีเซียและมาเลเซียเนี่ยเวียดนามก็มีโอกาสเข้าสู่รอบต่อไปได้แต่เชื่อว่าทั้งไทยและก็เวียดนามจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ทั้งคู่ซึ่งเขาก็เชียร์ให้ทั้งคู่ผ่านเข้าไปนะครับอันนี้เป็นคำพูดของโค้ชซิโก้นะก็ถือว่าเป็นการออกมาให้กำลังใจทั้งทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติเวียดนามเลยสำหรับโค้ชซิโก้ก็เข้าใจได้นะครับโค้ชซิโก้แน่นอนเป็นคนไทยเขาเชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขาทำงานอยู่ที่เวียดนาม อีกหนึ่งทีมที่เขาจะต้องเชียร์ก็คือทีมชาติเวียดนามนะครับก็หวังว่าทั้งคู่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้แต่ผมอยากให้ทีมชาติไทยเราจบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะแต่ต้องลุ้นให้เวียดนามสะดุดด้วยและเราต้องชนะทั้ง3เกมนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ยากก็รอดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับทีมชาติไทยก็จะเดินทางไปที่ UAE ก่อนจะอุ่นเครื่อง2แมตช์กับโอมานแล้วก็ทาจิกิสถานจากนั้นก็เข้าสู่โปรแกรมคัดบอลโลกก็สู้ๆครับสำหรับทัพช้างศึกส่งกำลังใจเชียร์ไปให้เยอะๆนะครับเพราะนี่คือทัวร์นาเมนต์สำคัญจริงๆก็หวังว่านิชิโนะจะ ฝ่าอุปสรรคพาทัพช้างศึกทำตามเป้าหมายให้ได้นะครับก็รอดูมาปิดท้ายกันที่เรื่องของดังวันลัมกันหน่อยผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติเวียดนามที่ปัจจุบันเนี่ยค้าแข้งในฟุตบอลเจลีกกับทีมเซเรโซโอซาก้าอย่างที่ทราบว่าตั้งแต่ดังวันลัมนะครับไปอยู่เซเรโซโอซาก้าเนี่ยแทบไม่ได้ลงสนามเลยสักแมตช์นะครับส่วนใหญ่แทบไม่มีชื่อรวมถึงได้ฝึกซ้อมอย่างเดียวนะครับเรียกได้ว่านั่งยาวๆและก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาว่าเวียดนามเนี่ยไม่ได้เรียกตัวดังวันลัมไปร่วมทีมชาติในคัดบอลโลกครั้งนี้เพราะติดเรื่องของที่ดังวันลัมเนี่ยไม่สามารถไปร่วมซ้อมเก็บตัวกับทีมชาติเวียดนามได้แต่ล่าสุดนะครับน่าจะเป็นข่าวดีของทีมชาติเวียดนามนั่นแหละทางฝั่งเซเรโซโอซาก้านะครับก็ได้ออกมาประกาศปล่อยตัวดังวันลัมนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนามไปร่วมทัพ เวียดนามในการชิงตั๋วบอลโลกรอบคัดเลือก ซึ่งเรื่องนี้ดังวันลัมเขาบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้รับเลือกให้ติดทีมชาติเวียดนามอีกครั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาถูกเรียกเขารู้สึกถึงความรับผิดชอบที่พิเศษมากเวียดนามมี3เกมสำคัญและเขาจะทำให้ดีที่สุดเพื่อตอบสนองความปรารถนาของชาวเวียดนามก็ไม่แปลกใจที่เซเรโซจะปล่อยนะครับถึงแม้เซเรโซจะมีโปรแกรมเยอะแต่อย่าลืมว่าดังวันลัมเนี่ย เขาเป็นผู้รักษาประตูมือ3ของทีมนะครับและแต่ละนัดแทบไม่มีชื่อเลยเพราะฉะนั้นการปล่อยดังวาลัมกลับสู่ทีมชาติเวียดนามไม่มีผลกระทบต่อทีมเซเรโซโอซาก้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ดังวาลัมก็ไปลุยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้แบบเต็มที่แต่จะทำให้ดังวันลัมนะครับโอกาสที่เขาจะลงเล่นฟุตบอลเจลีกในตอนนี้ยากถึงยากที่สุดแน่นอนไม่เหมือนกับคำพูดที่เอเย่นอย่างอันเดรกูชินออกมาพูดว่าวันลัมจะมีโอกาสลงเล่นเยอะมากๆเยอะกว่าพี่ตองกวินถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าวันลัมโอกาสลงเล่นให้กับเซเรโซโอซาก้าในเจลีกยากมากๆแล้วนะครับและยิ่งการไปเล่นให้กับทีมชาติเวียดนามแบบนี้เขาจะหายจากทีมเนี่ยไปร่วมๆ 1-2 เดือนกลับมาเจลีกก็แทบที่จะเข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาลถึงตอนนั้นเซเรโซก็ยังคงที่จะใช้ชุดใหญ่แน่นอนนะครับเพราะว่าทุกอันดับในเจลีกทุกบอลถ้วยเนี่ยมันสำคัญหมดและวันลัมแทบไม่ได้เล่นกับทีมไม่ค่อยได้ซ้อมกับทีมโอกาสที่จะไม่ได้เล่นในเจลีกก็มีเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวสารของดังวันลัมมาฝากกันเรียกได้ว่าอาจจะนั่งยาวๆเลยครับสำหรับวันลัมนะอ่ะก็คลิปนี้ประมาณนี้สำหรับ Channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะชอบกันก็อย่าลืมนะครับช่วยกันคอมเมนต์เข้ามารวมถึงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน Channel ต้องซุยมุ่งสู่ 50,000 ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ